เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ gwpunch ผมนายพานัทและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase นะครับและในวันนี้นะครับผมมารีวิว mod ที่ผมรู้สึกว่าเป็น mod การต่อสู้ที่เจ๋งที่สุดใน Minecraft ตั้งแต่เคยมีมาแล้วนะครับนั่นก็คือ Epic Fight Mod โดย Epic นะครับแปลว่ามหากาพย์นะครับก็คือมันสุดยอดขนาดนั้นแหละนะครับดูจากแอนิเมชันการถือดาบนะครับแล้วก็ดาบพิเศษนะครับอย่างเช่นคาตานะนะครับหรือว่าดาบญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในอาวุธใหม่นะครับที่ mod นี้เติมเข้ามานะครับแล้วก็มีแอนิเมชันใหม่มากมายเลยนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปชมดูในวิดีโอกันเลยครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปในวิดีโอกันนะครับยังไงก็ฝากออกไปกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับเพราะว่ามันช่วยให้วิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ฝากย่อหน้าจอตอนนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ออกไปกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ออกไปกดไลค์ให้กันนะครับแล้วก็ไหนๆอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe เอาไว้นะครับเพราะยังไงมันก็ฟรีอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ชอบช่องผมยังไงก็สามารถกด unsubscribe ไปได้ครับยังไงก็ขอให้สนุกกับวิดีโอครับ let's go โดยฟีเจอร์แรกของ mod นี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแอนิเมชันต่างๆนะครับโดยเฉพาะแอนิเมชันของตัวเรานั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับการเดินนะฮะหรือว่าการวิ่งนะครับแล้วก็แม้แต่การกด Shift นะครับซึ่งจะเปลี่ยนท่าจากเราโก่งตัวเนี่ยกลายเป็นเรานั่งยองๆลงไปนะครับซึ่งมันเท่มากๆนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเรากด Shift นะครับแล้วก็เดินเนี่ยเราจะทำการย่องนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า Minecraft เนี่ยมันควรจะมีตั้งนานแล้วหรือแม้แต่แอนิเมชันการว่ายน้ำนะครับก็ถูกทำให้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราโดดจากที่สูงนะครับใน Survival Mode นะครับแล้วลงกับพื้นเนี่ยเราจะทำท่า Superhero Landing นะครับก็คือลงแบบ Iron Man เลยนะฮะก็คือเราจะเอากำปั้นเราเนี่ยฟาดไว้กับพื้นนะครับตอนที่เราโดดลงไปนะฮะโคตรเท่เลยทีนี้นะครับตัว mod เนี่ยมันจะไม่ได้มาเปลี่ยน basic ของ Minecraft นะครับก็คือเราสามารถเล่น Minecraft ได้ปกติเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้จัก mod นี้มากขึ้นนะครับให้เรากดตัว R นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดตัว R แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ Combat Mode นะครับซึ่ง Combat Mode นะครับแปลตรงตัวก็คือโหมดต่อสู้นั่นเองโดยในโหมดนี้นะครับหลังจากเรากดแล้วเนี่ยจะมีไอคอน 2 อันนะครับเด้งขึ้นมานะจากด้านขวาล่างอันแรกนะครับจะเป็นเหมือนคนตีลังกานะครับสีเทาๆแล้วก็อันที่2นะครับจะเป็นรูปอาวุธนะครับซึ่งเราถืออาวุธอะไรอยู่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นอาวุธประเภทนั้นๆเรามาดูกันที่ฟังก์ชันแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือการกลิ้งนะครับ mod นี้นะฮะเติมการกลิ้งเข้ามานะครับหรือว่าการตีลังกานั่นแหละโดยวิธีการนะครับที่เราจะกลิ้งได้นะฮะเราจะต้องกด Shift นะครับแต่ว่าเราจะต้องเปิดโหมด R เอาไว้เราก็จะทำการตีลังกานะครับซึ่งใช้ในการหลบหลีกได้หรือว่าใช้ในการเดินทางให้เร็วยิ่งขึ้นได้ครับโดยเรานะครับสามารถควบคุมทิศทางของการกลิ้งและการตีลังกาของเราได้นะฮะโดยการใช้ปุ่ม WASD นะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะตีลังกาไปด้านหน้า ด้านข้างด้านหลังได้หมดเลยครับต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชันด้านของอาวุธนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมด R ไว้นะครับเราจะทำการเปลี่ยน movement นะครับหรือว่าเปลี่ยนวิธีการโจมตีต่างๆของเรานะครับตั้งแต่การใช้มือเปล่าจนไปถึงการใช้อาวุธพิเศษที่ mod นี้เติมเข้ามา 3 อย่างเลยครับเรามาดูกันที่อาวุธอย่างแรกก่อนเลยนะครับทุกๆคนเนี่ยเกิดมาจะต้องมีอาวุธอันนี้นะครับนั่นก็คือหมัดนะฮะโดย mod นี้นะครับทำให้หมัดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเราจะโจมตีแบบ 3 จังหวะนะครับหมายความว่าเราจะต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาแล้วก็หมัดซ้ายนะครับซึ่งก็เป็นการโจมตีแบบ primary โดยการโจมตีใน mod นี้นะครับจะแยกออกเป็น 3 แบบใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือการโจมตีพื้นฐาน การโจมตีแบบพุ่ง แล้วก็ท่าไม้ตาย โดยหากเราใช้หมัดนะครับเราจะมีการโจมตีแค่ 2 แบบนะครับก็คือการโจมตีพื้นฐานอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือหมัดซ้ายขวาซ้ายนะครับแล้วก็การโจมตีแบบพุ่ง ซึ่งวิธีการใช้การโจมตีแบบพุ่งนะครับเราจะต้องวิ่งมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดคลิกซ้ายนะครับเราก็จะใช้ท่าพิเศษนะครับก็คือท่าพุ่งไปโจมตี โดยสำหรับหมัดนะครับเราจะทำการเหวี่ยงหมัดออกไปนะครับก็จะเป็นท่าเหวี่ยงหมัดนั่นเอง ซึ่งเวลาใช้ท่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเปล่านะครับหรือว่าใช้อาวุธอยู่ก็ตามเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีของเรานะครับไกลขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นนะฮะแต่ว่ามันก็จะมี cooldown นะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยก็จะช้ากว่าการโจมตีปกติด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังเอาไว้ด้วยละกันต่อมานะครับเรามาพูดถึงอาวุธแบบปกติของ Minecraft กันก่อนละกันนะครับซึ่งผมจะเริ่มจากดาบนะครับซึ่งดาบใน Minecraft นะครับปกติก็จะตีเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมด Combat Mode นะครับเราจะเปลี่ยนการโจมตีพื้นฐานนะครับเป็นการฟัน 3 จังหวะนะครับก็คือซ้ายขวาซ้ายคล้ายๆกันกับหมัดนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราใช้ดาบฟัน และถ้าพุ่งโจมตีนะครับจะทำให้เราเนี่ยจ้วงดาบไปข้างหน้านะครับยืดระยะการโจมตีของเรา แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม damage ของเราได้ด้วย และในส่วนของท่าไม้ตายนะครับระบบท่าไม้ตายของ mod นี้นะครับจะเป็นระบบการเก็บพลังนะครับก็คือเราจะต้องโจมตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากที่ตัวเลขของเราเนี่ยถึงเลเวล100นะครับหลังจากนั้นเราถึงจะใช้ท่าไม้ตายได้ ซึ่งวิธีการใช้ท่าไม้ตายนะครับเราจะต้องกดคลิกซ้ายค้างเอาไว้นะครับและท่าไม้ตายของดาบนะครับเราจะทำการหมุนตัวนะครับแล้วก็โจมตีทุกๆอย่างเนี่ยที่อยู่รอบตัวเราเลยและหากเราต้องการที่จะใช้ท่าไม้ตายอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะต้องตีแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่มิเตอร์พลังงานของเราเนี่ยมันจะเต็มนะครับเราถึงจะใช้ท่าไม้ตายได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งโดยพื้นฐานนะครับอาวุธทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีหลักการเดียวๆกัน ต่อมานะครับก็คือขวานนะครับซึ่งขวานเนี่ยเป็นอาวุธชั้นดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะอยู่ตรงข้ามกันกับดาบนะครับก็คืออาจจะไม่ได้ตีเร็วเท่าดาบนะครับแต่ว่าแรงกว่าแน่นอน ในส่วนของขวานนะครับเราจะโจมตี 2 จังหวะนะครับนั่นก็คือการจามแล้วก็การฟันนะครับและในด้านของท่าพุ่งโจมตีนะครับก็คือเราจะวิ่งไปนะครับแล้วก็กวาดขวานเป็นวงกว้างนะครับทำ damage ได้ถึง 4 ตัวเลย ส่วนท่าไม้ตายนะครับสำหรับขวานเนี่ยเราจะกระโดดขึ้นนะครับแล้วก็ฟาดขวานลงมานะครับซึ่งท่านี้เนี่ยก็ต้องกะดีๆนะครับเพราะว่าโดนยากมากๆ แต่ว่าถ้าโดนทีเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มมากๆเลย ต่อมานะครับก็คือตรีศูนย์นะครับโดยตรีศูนย์นะฮะจะไม่มีท่าไม้ตายนะครับแต่ว่าสามารถโจมตีได้ 2 แบบนะครับก็คือโจมตีแบบปกตินะครับแล้วก็แบบขว้าง โดยการโจมตีแบบปกตินะครับของตรีศูนย์เนี่ยมันจะทำการแทงนะครับโดยเป็นการโจมตีแค่ 1 จังหวะเท่านั้นนะครับโดยเราเนี่ยจะถือตรีศูนย์ขึ้นมาทัดไว้ที่หู นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแทงออกไป แต่ถ้าการโจมตีแบบรองนะครับก็คือการโจมตีด้วยการปานั่นเอง ซึ่ง mod นี้นะครับใส่ใจมากๆนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเรากดคลิกขวานะครับด้วยตรีศูลของเราเนี่ยเราจะเกิดการเล็งขึ้นมานะครับโดยจะมีเลเซอร์เนี่ยช่วยเล็งเอาไว้ด้วย แต่ว่าเลเซอร์นี้นะครับจะเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราปานะครับเราก็ต้องคำนึงถึงการย้อยของอาวุธของเราด้วย ต่อไปนะครับเราจะมาสู่อาวุธระยะไกลนะครับนั่นก็คือธนูกับหน้า3นะครับในส่วนของธนูนะครับจะไม่ได้มีท่าไม้ตายหรือว่าอะไรนะครับแค่ว่ามันจะเพิ่มเติมแอนิเมชันเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเช่นเดียวกันกับหน้า3นะครับส่วนธนูเนี่ยแอนิเมชันจะคล้ายๆกันกับที่มีอยู่แล้วใน Minecraft นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมด Combat นะครับเราจะอยู่ใน Third Person นะครับก็คือมุมมองบุคคลที่ 3 อาจจะยิงยากขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีเลเซอร์ช่วยยิงนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับหน้า3นะฮะก็คือเปลี่ยนแค่แอนิเมชันนะครับแต่ว่าแอนิเมชันเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็จะไม่บรรยายแล้วกันนะครับให้น้องๆเนี่ยดูกันเอาเองว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือจะมีเลเซอร์ช่วยเล็งเหมือนกัน อาวุธพื้นฐานนะครับใน Minecraft ทั้งหมดเนี่ยจะมีเท่านั้นนะครับแต่ว่า mod นี้นะฮะเติมอาวุธพิเศษเข้ามา 3 อย่างนะครับนั่นก็คือดาบคาตานะหรือว่าดาบญี่ปุ่นนะครับ Great Sword นะครับหรือว่าดาบยักษ์แล้วก็ Spear นะครับหรือว่าหอกเรามาเริ่มกันที่คาตานะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งเป็นอาวุธที่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่สุดใน mod นี้แล้วนะครับเพราะว่ามันเจ๋งมากๆนะครับในด้านของการใช้ท่าต่างๆ แล้วก็ทำให้ตายด้วยและวิธีการถือดาบคาตานะของเรานะครับเราจะเปลี่ยนการยืนนะครับซึ่งใน mod นี้เนี่ยเราเรียกกันว่า stance เป็นอาวุธ 2 มือนะครับหมายความว่าระหว่างที่เราถืออาวุธนี้อยู่นะครับเราไม่สามารถถืออะไรก็ตามในมือซ้ายของเราได้ โดยคาตานะนะครับถ้าการโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะคล้ายๆกันกับดาบนะครับก็คือจะโจมตี 3 จังหวะนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถวิ่งไปโจมตีได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะแทงดาบเราออกไปนะครับยืดระยะการโจมตีของเราออกไปอีก และในส่วนของท่าไม้ตายนะครับนี่เป็นอาวุธเดียวนะครับที่มีวิธีการใช้ท่าไม้ตาย 2 อย่าง ซึ่งเรานะฮะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้วิธีการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยแบบปกตินะครับก็คือตีจนกว่ามิเตอร์ท่าไม้ตายมันจะเต็มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้กดค้างนะครับเราก็จะเข้าสู่โหมด EI slash โดยโหมด EI slash นะครับก็คือเราจะยืนอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็เก็บดาบของเรานะครับเอาไว้ในฝัก หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดคลิกซ้ายอีกทีนึงนะครับเราก็จะชักดาบออกมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำ damage ในวงกว้าง แต่เรานะครับมีวิธีการใช้ EI slash อีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือให้เรายืนเฉยๆนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บมิเตอร์ท่าไม้ตายเลยนะครับยืนเฉยๆเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับแล้วถือดาบคาตานะเอาไว้เนี่ยเราจะเข้าสู่โหมด EI slash โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเก็บมิเตอร์ท่าไม้ตายเลย นั่นนะครับทำให้ดาบคาตานะเนี่ยเป็นดาบที่ใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยแล้วก็ง่ายมากๆด้วย ด้วยมันเป็นดาบที่เบานะครับตอนที่เราถือมันเนี่ยทำให้เราวิ่งได้เร็วกว่าถืออาวุธอื่นๆนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มาเหมือนกันนะครับก็คือมันเป็นดาบที่เบานะครับดังนั้นแล้วเนี่ย damage มันเลยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเพียงแค่5 damage เท่านั้นนะครับขั้วตรงข้ามนะครับของดาบคาตานะนะครับนั่นก็คือ Great Sword นะฮะหรือว่าดาบยักษ์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นดาบที่ต้องถือ 2 มือเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า damage เนี่ย16 damage เลยนะครับแล้วก็ช้ากว่าดาบคาตานะถึง 3 เท่า อีกทั้งนะครับด้วยรูปลักษณ์ที่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักที่มากนะครับทำให้เวลาที่เราถือดาบ Great Sword อันนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าติด slowness 1 เลย แต่ว่าข้อดีนะครับก็คือการโจมตีด้วยดาบ Great Sword นะครับอย่างเช่นการโจมตีแบบพื้นฐานของมันเนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูได้ถึง 4 ตัวพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นการโจมตีแบบ 2 จังหวะนะครับแบบกวาดกว้างนะครับและในด้านการพุ่งโจมตีนะครับเวลาที่เราวิ่งไปนะฮะแล้วก็กดคลิกซ้ายเนี่ยเราจะทำการฟาดดาบเราลงไปกับพื้นนะครับเป็นเหมือน Earth Splitter นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยโดนยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าโดนก็คุ้มมากเช่นกัน และด้านท่าไม้ตายนะครับ Great Sword เนี่ยน่าจะเป็นดาบที่มีท่าไม้ตายที่เจ๋งมากๆ แล้วก็อันตรายที่สุดแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเก็บมิเตอร์ท่าไม้ตายครบนะครับเราสามารถที่จะกดท่าไม้ตายโดยกดค้างเอาไว้นะครับเราจะทำการหมุนตัวด้วยดาบของเรานะครับทำ damage เป็นวงกว้างนะครับโดยหมุนประมาณ 2-3 รอบ damage สูงมากๆเลย และสุดท้ายในอาวุธพิเศษนะครับนั่นก็คือ spear นะครับหรือว่าหอกนั่นเองโดยหอกนะครับมี 4 แบบอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่าทุกๆแบบนะครับแตกต่างกันแค่ damage เท่านั้นนะครับโดย diamond เนี่ยหรือว่าหอกเพชรนะครับเป็นหอกที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ โดยหอกนะครับเป็นอาวุธที่น่าจะซับซ้อนที่สุดใน mod นี้แล้วนะครับเพราะว่าหอกนะครับเป็นอาวุธที่สามารถถือมือเดียวก็ได้หรือว่า 2 มือก็ได้นะครับทำให้เหมือนว่าเราได้ 2 อาวุธในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งผมจะพูดถึงในด้านของการถือด้วย 2 มือก่อนละกันนะครับวิธีการถือด้วย 2 มือนะฮะก็คือเราต้องไม่มีอะไรนะครับอยู่ในมือซ้ายของเรานะครับหรือว่าสล็อตที่มันว่างอยู่นั่นเอง หากเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับเวลาที่เราโจมตีด้วยท่าพื้นฐานนะครับเราจะโจมตีแบบ 2 จังหวะนะครับก็คือฟาดซ้ายแล้วก็ฟาดขวานะครับโดยการโจมตีแบบนี้นะครับจะ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถที่จะตัดผ่าน defense ได้นะครับหรือว่าจะไม่เจาะเกราะนั่นเองแต่เพราะมันไม่เจาะเกราะนะครับแล้วมันโจมตีเป็นวงกว้างเนี่ยมันเลยโจมตีได้ถึง 3 ตัวพร้อมๆกัน แต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยก็จะสั้นลงด้วย และในด้านท่าไม้ตายนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บคะแนนท่าไม้ตายได้พอนะครับแล้วเรากดคลิกซ้ายค้างนะครับท่าไม้ตายของหอกนะฮะจะทำการควงหอกนะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยโกงมากๆนะครับเพราะมันจะโจมตีศัตรูทุกๆด้านพร้อมๆกันนะครับแล้วก็รุนแรงมากๆด้วยทีนี้มาดูกันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะถือยังไงนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะถือแค่มือเดียว โดยการถือมือเดียวนะครับเราจะต้องมีอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอยู่ในสล็อตที่ว่างอยู่ในด้าน off hand นะครับหรือว่ามือซ้ายของเรานั่นเอง สามารถถืออะไรก็ได้นะครับเราจะทำให้เราเนี่ยต้องบังคับตัวเราให้หยิบหอกแค่มือเดียวเท่านั้น โดยเวลาที่เราถือหอกแบบมือเดียวนะครับเราจะเพิ่มการเจาะเกราะเข้ามานะครับเพราะว่าเวลาที่เราโจมตีด้วยท่าพื้นฐานเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากการโจมตี 2 จังหวะนะครับเป็นการโจมตีจังหวะเดียวนะครับให้นึกถึงตอนที่เราถือตรีศูนย์นะครับท่าเดียวกันเลยนะครับก็คือเราจะจ้วงหอกของเราเนี่ยไปด้านหน้า และพอทำอย่างนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโจมตีแบบเจาะเกราะได้นะครับแต่ว่าเพราะว่าเราจ้วงอย่างเดียวนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้เพียงครั้งละ 1 ตัวเท่านั้น แต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และเพราะว่าเราถือหอกมือเดียวนะครับเราไม่สามารถที่จะควงหอกได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยท่าไม้ตายมันจะเปลี่ยนเป็น การจ้วงหอก 3 ครั้งติดกันอย่างรวดเร็ว และไม่ใช่แค่การโจมตีของเราเท่านั้นนะครับที่ได้รับการอัปเกรดนะครับ monster ต่างๆในเกมเนี่ยก็ได้รับการ buff ท่าโจมตีด้วยเหมือนกัน โดย AI ของ monster นะครับจะฉลาดมากขึ้นนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีการโจมตีที่เจ๋งขึ้น รุนแรงขึ้น แล้วก็ต่อ combo ได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างนะครับที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นผมโดนซอมบี้รุมกระทืบนะครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยตอนนี้มันสามารถที่จะโจมตีได้เหมือนเราแล้วนะครับเวลาที่เราใช้หมัดนะครับคล้ายกับเราเลยนะครับก็คือติด combo ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปกติเวลาที่ซอมบี้มารุมล้อมเรานะครับ4ตัวเนี่ยสบายๆครับแต่ว่าถ้าเล่น mod นี้เนี่ยโหบอกเลยว่าปางตายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าต้องสู้กับซอมบี้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับโดยที่เราไม่มีอาวุธเลย monster ตัวอื่นๆนะครับก็ได้รับการ buff เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็จะไม่ได้โชว์ให้ดูทุกๆตัวนะครับก็ยกตัวอย่างนะฮะเช่นตัว Wither Skeleton นะครับเวลาที่มันโจมตีเราเนี่ยตอนนี้มันถือดาบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ skill เหมือนเราได้เลยนะครับเวลาที่มันใช้ดาบนะครับก็คือมันจะเอาดาบทัดหัวไว้นะครับแล้วก็พยายามที่จะฟันหน้าเรานะครับแต่ว่าเวลาที่เราจัดการมันได้นะครับ mod นี้ก็เติมแอนิเมชันการตายให้กับ monster ตัวต่างๆด้วยนะครับก็คือแทนที่มันจะหายไปเลยเนี่ยมันจะล้มลงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆ fade หายไป หรือว่าแม้แต่ Witch นะครับก็คือแม่มดนะครับเวลาที่มันจะโจมตีเรานะครับเวลาที่มันจะปา potion ใส่เราเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันการย่อแล้วค่อยๆโยน potion ใส่เราและเวลาที่เราไป Woodland Mansion นะครับตอนนี้ก็ต้องระวังไอ้เจ้า 2 ตัวใหม่นะครับก็คือ Vindicator นะครับกับ Evoker นะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะเจ้าพวก Evoker นะครับตอนนี้เนี่ยมันอันตรายมากๆนะครับก็คือ Evoker เนี่ยมันสามารถที่จะเสก Wraith ได้นะครับแต่ว่า Wraith ตอนนี้เนี่ยมันถือดาบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครที่มีดาบนะครับมันสามารถที่จะใช้ท่าการโจมตีแบบพุ่งได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้สมุนทุกตัวของ Evoker สามารถที่จะพุ่งใส่หน้าเราได้หมดเลยนะครับก็ทำให้ความอันตรายของมันเนี่ยเพิ่มขึ้น 3-5 เท่าเลย และในด้านของ Vindicator นะครับก็น่ากลัวกว่าเดิมอีกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่มันถือขวานนะครับนอกจากมันจะจามเราได้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะจามฟันแล้วก็ใช้ท่า combo ได้นะครับก็คือทำการจามเราฟันเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะกระโดดแล้วก็เอาขวานฟาดเราทำให้เราเนี่ยหลบยากมากๆครับหรือแม้แต่ monster ประเภท Iron Golem นะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีท่าการโจมตีที่เจ๋งมากๆนะครับก็คือเหมือนกับนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆเลยนะครับก็คือมันจะทำการเอามือสองข้างของมันนะครับยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดพื้นลงไปแรงๆนะครับแล้วก็มีสิทธิ์นะครับที่มันจะต่อด้วย combo การตะบัดแขนของมันนะครับเวลาที่เราอยู่ด้านข้างของมันนะครับเพื่อหวังที่จะโจมตีเราเพิ่มเติม อีกทั้งนะครับมันยังทำท่า headbutt ได้ด้วยนะครับก็คือเอาหัวของมันเนี่ยฟาดลงมาที่หัวของเรานะครับก็ทำ damage ได้พอสมควรเหมือนกัน แต่โชคดีหน่อยนะครับที่มันค่อนข้างช้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการโจมตีกับมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลบง่ายนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยจะโจมตีแล้วก็เพิ่ม knockback เข้ามาด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราโดนมันโจมตีเนี่ยมันจะกระเด็นไปไกลมากๆเลย แต่ว่า Enderman นะครับคงจะเป็น monster ที่มี AI ที่เปลี่ยนไปแล้วผมชอบที่สุดนะครับเพราะว่ามันตลกด้วยแล้วก็เท่ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับก็คือตอนนี้นะฮะ Enderman เนี่ยไปเรียนกังฟูมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปกวนส้นตีน Enderman นะครับมันเนี่ยจะโหดมากๆนะฮะก็คือใช้ท่าคาราเต้คิดทุกๆอย่างนะครับงัดมาจากทุกสำนักเลยเนี่ยมาฟาดหน้าเรานะครับโอ้โหมีทั้งการตีลังกาโจมตีเรานะครับหรือว่า ใช้เท้านะครับ drop kick เรานะครับอย่างกับเป็นล็อกลีนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันวาร์ปได้ด้วยนะครับมันจะวาร์ปหนีเรานะครับเพื่อหวังที่จะวาร์ปกลับมานะครับแล้วก็ใช้ท่าขาของมันเนี่ยฟาดลงมาที่เรานะครับซึ่งเท่มากๆนะครับแล้วก็อันตรายโคตรๆด้วยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับดูคลิปวิดีโอนี้เลยละกันนะครับว่าผมเนี่ยสู้กับมันเนี่ยโหลำบากมากจริงๆนะครับแม้สู้กับมันด้วยดาบหรือว่าสู้กับมันด้วยหมัดก็ตามอันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าผมเนี่ยใช้ดาบคาตานะนะครับสู้กับ Enderman 4 ตัวนะครับในแบบที่มันเป็นคาราเต้ Enderman นะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยมันยากโคตรๆนะครับแต่ว่ามันก็เท่มากๆเหมือนกัน และนั่นนะครับก็เป็นเวลาทั้งหมดที่ผมมีให้ในคลิปวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมกันมากๆเลยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ออกไปกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กันนะครับแล้วคนที่กด subscribe แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยละกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยการกดกระดิ่งนะครับมันสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าน้องๆเนี่ยอยากให้มันแจ้งเตือนทุกวิดีโอนะครับหรือว่าเฉพาะวิดีโอที่น้องๆดูบ่อยๆอย่างเช่น Mod Showcase หรือว่า Mod Battle ก็ได้ครับงั้นสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ and peace out.